สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแจนแล้วนะคะ วันนี้แจนกลับมาพร้อมกับการรีวิวผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจนะคะ ซึ่งอย่างที่รู้กันก็คือเป็นของ chanel นะคะ และตอนนี้ chanel เขาได้ออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มานะคะ มันจะไม่ได้แบบใหม่ 100% นะคะ มันจะเหมือนเป็นการอัปเกรดมากขึ้น เป็นการปรับปรุงผลิตภัณฑ์มากขึ้นนะคะ และตัวที่เราจะมาแนะนำกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะก็อยู่ในตระกูล LES BEIGES เหมือนเดิมทุกคน แต่ตัวเนี้ยเขาเป็นสูตรที่ปรับปรุงพัฒนาให้มันดีขึ้นนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าปรับปรุงยังไงดียังไงแล้วก็มีความแตกต่างจากตัวเก่ายังไงนะคะ ตัวนี้นะคะมีชื่อเต็มๆว่า LES BEIGES WATER-FRESH COMPLEXION TOUCH นะคะ สิ่งที่แตกต่างอย่างแรกเลยอย่างรุ่นใหม่นะคะ เขาจะมีมาทั้งหมด 6 เฉดสี ซึ่งเพิ่มมาอีก 2 เฉดนะคะตัวเก่าอ่ะจะมีแค่ 4 สีนะคะ มันจะเป็นแค่แบบ light medium light medium อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวเนี้ยเขาจะแบบ ระบุเป็นเหมือนรองพื้นเลยทุกคน B10 BD 21 อะไรอย่างนี้นะคะ และที่สำคัญ Complexion ก็คือเขาเพิ่มเฉดมาทุกคน คือเฉดขาว ผิวขาวเหลือง ผิวชมพู เป็นแบบเป็นโทนผิวอะทุกคน ตัวเนี้ยดีแล้วก็แบบตอบโจทย์มากๆนะคะ ทุกคน เพราะอย่างเฉดสีบางคนเนี่ย บางอันมันแบบเหมาะกับเหลือง โทนผิวชมพูมาใช้มันจะแบบ เอ๊ะ มันยังไม่ใช่ผิวของฉันที่แบบแท้จริงนะคะ ตัวนี้นะคะราคา 2,800 บาทค่ะ มันก็จะแบบเฮ้ยราคาเท่าเดิมแต่ปริมาณน้อยลงทุกคน ตัวล่าสุดนะคะ มันจะมีทั้งหมด 20 ml นะคะ อย่างรุ่นเก่ามีทั้งหมด 30 ml นี่ก็คือข้อแตกต่างข้อที่2อ่ะไซส์เล็กลงแล้วมีแปรงมาให้เหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ ก็คือ เขายังมีแปรงมาให้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้มันก็ยังรู้สึกว่าก็ยังดีนะ ขวดนี้ 2,800 แต่ก็มีแปรงให้ มันเลยไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าแบบโอ๊ยแพงเกินไปนะคะ ยังรู้สึกคุ้มค่าอยู่นะคะ และที่สำคัญก็คือทุกคน แปรงของเขามีการปรับปรุงนะคะ ทรงมีความมนโค้งมากขึ้นนะคะ แปรงตัวเก่านะคะ จะมีความแบบปาดขึ้นนิดนึง แล้วตรงนี้ก็จะแบบขนแปรงตัดตรง มีความแตกต่างที่แบบชัดเจนมากๆนะคะ เจนว่ารุ่นเนี่ยเขาพัฒนาขึ้นเยอะมากๆนะคะ ขนาดต่างกันแล้วนะคะ รุ่นเก่าอ้วนและกลมมากกว่า รุ่นใหม่จะมีความกลมและเล็กเรียวมากขึ้นนะคะ อันนี้รู้สึกว่า พอทาสมมติทาไปอ่ะมันจะมีความแน่นมากขึ้นนะคะ ขนแปรงเขาอ่ะจะมีความสั้นมากกว่านะคะทุกคนแจนว่า กินเนื้อรองพื้นน้อยลงนะคะอย่างอันเนี้ย ขนแปรงเขาแบบ ยาวแล้วก็ไม่ได้แน่นนะคะ ผลิตภัณฑ์อ่ะจะเข้าไปในนี้เยอะขึ้นอันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของแปรงนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าตอนใช้เนี่ยจะมีความแตกต่างกันหรือเปล่านะคะมาเรามาดูตัวนางเอกกันบ้างนะคะ นี่ทุกคนตัวแพ็กเกจมีความเปลี่ยนไปเลยนะคะไม่ใช่แตกต่างคือเปลี่ยนแบบใหม่เลยนะคะนี่แบบเก่า ขวดจะแบบเป็นสี่เหลี่ยมเห็นไหมมีความเล็กกว่าอย่างชัดเจนนะคะ อันนี้จะรู้สึกว่ามันมีความแบบเล็กกระทัดรัดพกพาง่ายมากขึ้นนะคะ แล้วทุกคนดูข้างในนะคะเม็ด micro droplet นะคะจะมีความ แน่นมากๆนะคะมีความแบบอัดมาแบบจุกๆเยอะๆเลยนะคะตัวนี้ก็จะมีความแบบ เล็กๆก็จริงแต่ก็ไม่ได้อัดมาแน่นเท่ารุ่นน้องความแตกต่างของรุ่นนี้ก็คือเขาเนี่ยมีเม็ด micro droplet ที่ มากถึง3เท่าอ่ะทุกคนคือเขาจะมีความปกปิดที่มากขึ้นนะคะมาเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันดีกว่าเนอะว่า มันมากขึ้น3เท่าเนี่ยยังไงเอาแบบให้เห็นภาพกันไปเลยนะคะแจนจะขออนุญาตบีบเนื้อรุ่นเก่าให้ดูก่อนนะคะ นี่นะคะ แบบเก่านะคะเรามาดูสูตรใหม่ เห็นไหมคะความข้นจะต่างกันมากนะคะเม็ด micro drop มันจะเห็นชัดมากๆนะคะ มีความเข้มข้นที่มากขึ้นนะคะมันจะมีความเหลวที่น้อยลงนะคะเห็นไหมตัวนี้จะมีความเหลวมากๆนะคะมาแจนขออนุญาต เกลี่ยดู แค่นี้ก็เห็นเนื้อรองพื้นชัดมากขึ้นแล้วนะคะ พอมันแตกตัว ตอนนี้ก็คือรู้สึกเลยว่าเนื้อรองพื้นอะหนาขึ้นมากๆนะคะ นี่ตัวเก่าก็คือจะแบบกลืนเป็นแบบเป็นความทิ้นบางๆนะคะรุ่นเก่า ความหอมหอมเหมือนเดิมเลยทุกคน ผ่องเลยอะทุกคน โอเคหู อยากลองที่หน้าแล้วอะก่อนที่เราจะไปลองเนื้อผลิตภัณฑ์ที่หน้าของเรานะคะแจนขอวกกลับมาพูดถึงสรรพคุณของน้องเขาแล้วก็คำเคลมวิธีใช้ที่ทางแบรนด์บอกมาก่อนนะคะตัวนี้เหมือนเดิมเลยนะคะก็คือช่วยปรับสีผิวของเราเนี่ยให้มีความสม่ำเสมอมากขึ้นแล้วดูเปล่งประกายและที่สำคัญเหมือนเดิมทุกคนให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวของเรานะคะเหมือนเดิมเลยทุกคนที่ปรับมาก็คือเขามีความหนาขึ้นนะคะมีความปกปิดที่มากขึ้นแล้วอีกข้อหนึ่งที่แจนอยากจะแบบมาแชร์นะคะนั่นก็คือวิธีใช้อย่างตัวเก่าที่แจนจะรีวิวก็คือให้เรา drop ใส่มือใช่ไหมแล้วก็ ใช้แปรงวนๆๆแล้วค่อยมาแบบทาที่หน้านะคะ แล้วอย่างที่แจนลองใช้จริงว่าแบบมัน work มากก็คือให้เราอะ drop แล้วเอานิ้วอะวนๆๆก่อนแล้วก็เอามาแต้มที่หน้าแล้วค่อยใช้แปรงนะคะ แบบนั้นจะรู้สึกว่ามันปกปิดแล้วก็กลืนกับผิวมากกว่านะคะ แล้วอย่างที่แบรนด์บอกเหมือนกันก็คือ เราสามารถปรับใช้ได้ตามต้องการเลยนะคะ เช่นการปั๊มลงฝ่ามือก่อนแล้วก็แตะเนื้อผลิตภัณฑ์เบาๆด้วยปลายนิ้วนะคะ ให้เม็ด micro droplet เนี่ยละลายก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาแต่งนู่นนี่นั่นก็เหมือนวิธีที่แจนบอกคือแจนว่าวิธีเนี่ยมันเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะคะ ข้อมูลผลิตภัณฑ์แล้วก็วิธีใช้ที่อยากจะแชร์ทุกคนฟังก็มีประมาณนี้นะคะ มาไม่เสียเวลาเรามาลองกันดีกว่าว่าถ้าใช้แล้วมันจะแตกต่างกันยังไงนะคะ
Yo soy la madre, I'm the creator. Yo soy la reina, I am the maker. You can bow down now or bow down later. I don't need you to be my validator. I am the healer, la curandera. I'm starting
แปรงเขามีความแน่นแล้วก็เวลา
as an ocean, light as a feather.
ทาไม่ได้สะบัดนะคะ
Bring on the dragons, I am the slayer. Madre.
before after นะคะ ความแตกต่างคือชัดมากนะ after จะมีความแบบสม่ำเสมอแล้วดูแบบดูเปล่งประกายมากกว่านะคะ ดู bright ฝั่ง after จะมีความ bright มากกว่า before นะคะ เห็นไหม before มันจะมีความแบบหมองๆ ความรู้สึกแจนคือรู้สึกชัดแล้วก็สบายผิว ถ้าไม่บอกว่าลงก็คือแบบไม่รู้เลยว่าเราลงรองพื้นทุกคนมันบางเบามากๆนะคะ มาเดี๋ยวเรามาลงด้านนี้ด้านนี้ก็จะเป็นด้านที่มีรอยสิวเยอะมากๆ เราจะมาดูชัดๆเลยว่าเขาอะปกปิดแบบไหนนะคะ เห็นไหมทุกคน อย่างที่บอกอากาศร้อนมากสิวขึ้นเยอะมากทุกคนช่วงนี้ มาดูกันแบบใกล้ๆไปเลย
Dragons, I am the slayer. Madre, madre, creator. I am madre, creator. Madre, madre, creator. Yo soy madre, creator. Madre, madre, creator. I am madre, creator. Madre, madre, creator. Yo soy madre, creator. I'm on a high path, yo tengo.
เอาจริงๆใช้นิ้วก็ได้นะเนี่ย รู้สึกว่าใช้นิ้วจะเร็วกว่า รอยก็มีความจางลงนิดนึง นิดนึง แค่นั้น จึงจะเห็นอยู่นะคะ ถ้าถามว่าตอนลงแปรงอ่ะ มันเป็นเส้นไหม ต้องยอมรับว่าเป็นเส้นนะคะ ทุกคนแบบมันเป็นรอยแปรงแบบลากอ่ะ เราก็จะต้องเกลี่ยดีๆนะคะ ตอนใช้แปรงอ่ะ หรือใครมีเทคนิคการแบบใช้แปรงลงรองพื้นแล้วไม่ให้เป็นเส้นนะสามารถแชร์กันได้เลยนะคะทุกคนแชร์แล้วก็เผื่อเพื่อนๆผ่านมาจะได้รู้กันด้วย แจนมาดูผิวอีกทีอะทุกคน มันเหมือนรู้สึกว่าอยู่ๆก็ใส่แบบฟิลเตอร์หน้านะคะ แต่จริงๆก็ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ เราก็แค่ทาตัวนี้เองทุกคนมันดูแบบผิวมันดูวาวมากขึ้นอะทุกคน ทั้งหน้าใช้ทั้งหมดก็ประมาณข้างละ 2-4 ดอก อันนี้ก็เป็นการลงทั้งหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวแจนจะรอให้เขาเซ็ตตัวแล้วเดี๋ยวเราอะจะมาลองใช้เขาอะในการแบบปกปิด รอยสิวเพิ่มขึ้นแล้วก็ใต้ตานะคะ ว่าเขาเนี่ยสามารถเพิ่ม layer ในการปกปิดได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเรารอเขาเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรา แจนก็จะใช้มือเกลี่ยๆรอยเจอกันเลย แล้วก็ ปาดไป ดูดิ มีความหนาขึ้นแล้วมันสามารถเพิ่ม layer ได้นะคะ ใต้ตาสักหน่อย เห็นไหมใต้ตาจะอันนี้จะเห็นชัดนิดนึงว่า เราบิวเพิ่ม ดูดิ บางแบบโอ้โห บางเหมือนเนื้อเซรั่มเลยทุกคน ความคล้ำใต้ตาเขาบอกให้แบบมองลงแล้วเราจะเห็น พื้นที่ที่ควรปกปิดชัดขึ้นนะคะ วิธีการแบบมองอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรนะก้มหน้าลงนิดนึงมันจะเห็นจุดที่เราควรปกปิด มากขึ้นอ่ะปกปิดไปเลย มันก็ยังจะแบบมีอยู่ เราก็จะไม่ดันทุลัง
I am Madre Creator, Madre, Madre Creator, yo soy Madre Creator, Madre, Madre Creator, I am Madre Creator,
ใช้นิ้ว ผิวดีมากอะ
Madre
ทุกคนดูผิวดิ
soy Madre Creator. I'm on a high
มันก็จางขึ้นอีกนิดนึงนะคะแจว่าแค่นิดเดียวเท่านั้นนะมันไม่ได้แบบปิดมากไปกว่านี้หรอกว่าด้วยความที่เขาเป็นเนื้อน้ำอะทุกคนมันจะแบบซึมแล้วมันเน้นงานผิวอะหลักๆเด่นๆที่เห็นก็คือปรับสีผิวให้มีความสม่ำเสมอและดู bright มากขึ้นนะคะ หน้ามีความแบบชุ่มชื้นสบายผิวแล้วก็เย็นเหมือนอวยเลยเนาะแต่อย่างที่เห็นก็คือให้ทุกคนแบบเห็นกับตาไปเลยเพราะแจนก็ไม่ได้แบบใช้อะไรเพิ่ม หน้าคือแบบถ้าใครไม่เซ็ตแป้งทุกคนดูดิ เงาเล่นแสง แต่สำหรับแจนนะ ถ้าสมมติว่าเป็น everyday look อะแจนรู้สึกว่าแค่เนี้ยแจนพอแล้วนะคะ ไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์ก็ได้ อาจจะเห็นแบบใต้ตาดำนิดหน่อยแต่แจนอะไม่ซีเรียสให้หน้ามันมีแบบรอยบ้างเถอะ จุดบกพร่องบ้างเถอะช่างมันนะคะ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเห็นรอยนะ แต่ผิวเราแบบสม่ำเสมอไปดูโดยรวมแค่นี้แจนรู้สึกว่าแจนค่อนข้างที่จะแบบพอใจแล้วก็ happy แล้วนะคะ ดูแบบเมื่อคืนนอนมาแบบ8 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงนอนมาเยอะมาก รู้สึกสวยมากขึ้น รู้สึก happy แล้วนะคะ อันนี้นะคะก็เป็น finish look จริงๆ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เราลงแป้งเซตแล้วนะคะ เพื่อเพิ่มความ matte ให้กับหน้านะคะทุกคน finish ผิวตอนนี้คือแจนชอบแล้วก็ happy มากๆนะคะ มาค่ะเรามาสรุปความรู้สึกหลังใช้ทันทีนะคะถ้าเทียบกับตัวเก่านะคะตัวนี้นะคะเขามีความปกปิดมากขึ้นแล้วรู้สึกว่าผิวเนี่ยมันเนียนมากขึ้นนะคะส่วนเรื่องความกระจ่างใสมีความกระจ่างใสมากขึ้นปกปิดรอยไหมเหมาะแก่คนที่มีรอยสิวอย่างแจนเนี่ยไหม แจนจะบอกว่ามันก็แค่ช่วยในเรื่องของการปรับผิวให้สม่ำเสมอแล้วก็ทำให้รอยจางลงไปอีกแบบนิดนึงอ่ะทุกคนนิดนึงเท่านั้นนะคะแล้วก็หนักหน้าไหมในเมื่อเขาหนาขึ้นไม่รู้สึกหนักหน้าเลยทุกคนมันยังให้ความชุ่มชื้นสบายผิวเนียนกลืนกับผิวไม่ได้รู้สึกแบบเหนอะหนะอะไรสรุปก็คือสบายผิวเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมแค่ไบขึ้นแล้วก็ปกปิดมากขึ้น สรุปแบบนี้ค่อยกระชับหน่อยเนาะทุกคนตัวนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่า ไปซื้อมาใช้เถอะทุกคนอันนี้แนะนำมากจริงๆว่าถ้าเอามาใช้จะต้องตกหลุมรักนะคะแล้วถ้าถามว่าชอบตัวไหนมากกว่ากันจะรู้สึกว่าชอบตัวนี้มากกว่ากันนะคะเขาเนี่ยมีการปกปิดมากขึ้นแต่ให้งานผิวที่แบบมันพอดีสบายผิวไม่หนักหน้าก็คือไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดหรืออวยแล้วสรุปก็คือชอบมากๆนะคะทุกคนตัวนี้ครั้งนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบด้วยว่าหลังจากผ่านไป5ถึง8หรือว่า7ชั่วโมงเนี่ยสี drop ไหมแล้วความรู้สึกอาจจะเป็นยังไงนี่นะคะก็เป็นสภาพผิวหลังจากที่ผ่านไปแล้วประมาณ6ชั่วโมงครึ่งนะคะตอนนี้เป็นเวลา5โมงจะครึ่งแล้วภาพอากาศวันนี้ก็คือร้อนมากๆร้อนอบอ้าวเหมือนฝนจะตกทุกคนร้อนแบบ เหงื่อแตกแบบเหงื่อออกเยอะมากๆนะคะสิ่งที่ทำวันนี้มากสุดก็คือใช้ทิชชู่ซับนะคะจะว่าน่าเกลียดหรือเปล่าก็ว่าได้นะคะเพราะว่า แจนเก็บทิชชู่ที่ซับมา วิธีซับก็คือแบบแจนก็แบบซับเบาๆนะคะแบบเบาๆไม่กดไม่ถูนะคะถ้าถามว่าหลุดออกมาไหมมันหลุดค่ะทุกคนมันก็จะมีความแบบหลุดออกมาตรงผิวบางๆแบบนี้แต่สิ่งที่เห็นชัดก็คือไม่ drop ไม่หมองเลยทุกคนหน้าดูผ่องมากๆนะคะวันนี้แจนประทับใจแล้วก็เชียร์ให้ไปลองไปซื้อไปใช้มากๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครเริ่มแบบเอ้ยลังเลสนใจอยากลองแล้วเนี่ยรีบพุ่งตัวไปที่เคาน์เตอร์เลยนะคะทุกคนไปลองก่อนชอบไหมชอบเฉดสีไหมชอบเนื้อสัมผัสชอบ feeling ตอนใช้ไหมผลลัพธ์แจนบอกว่าจึ้งมากๆนะคะอันนี้แบบ กล้า confirm ได้เลยนะคะ ส่วนคลิปนี้แจนก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะส่วนคลิปหน้าแจนจะมารีวิวอะไรที่น่าสนใจอีกฝากติดตามด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย